สวัสดีครับอยู่กับพี่แมวนะวันนี้จะมาสอนดาวน์โหลด add-on นี่แอปนี้เลยนะนี่แอปตัวนี้ นี่ตัวนี้เลยชื่อประมาณนี้ กดเข้าไป หา add-on ที่เราอยากได้หรือค้นหาก็ได้คือสมมุติว่าจะเอาตัวนี้ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนดูว่ารับเวอร์ชันอะไร แล้วก็เลื่อนดูเลื่อนดู ว่ามันคือ add-on อะไร โอเคโอเคโอเค ขอสักตัวหนึ่งแป๊บนึง น่าจะมีตัวหนึ่ง ขอหาสักครู่นะครับผม หาสักครู่ โอเคหาเจอแล้ว นี่รับรองเวอร์ชันล่าสุดด้วย กดดาวน์โหลด กดที่ดาวน์โหลดให้มันหมุนแบบนี้ พอมันหมุนเสร็จแล้วมันขึ้นเขียวแบบนี้แล้วก็กดที่รูปเขียวๆนะตรงเนี้ย กดแล้วก็กดไปที่ Minecraft แล้วก็รอ เรามาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหม โดยการให้มันเข้า Minecraft อัตโนมัติ มันจะขึ้นแบบนี้ แสดงว่าใช้ได้โอเค แล้วก็ กดไปที่ดินสอ ผมขี้เกียจสร้างโลกใหม่นะผมจะ Copy โลกเดิม กดไปที่ Copy แล้วกดไปที่ดินสออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลงมดที่เรา เล่นมา ไม่มีมด มดอยู่นี่เจอแล้ว กดเข้าไปตอนที่สองก็ โอเค พอกดนี้แล้วก็กดนี้ โอเคเข้าเกมมาดูกันว่ามันจะ เป็นยังไง ขนมปังมันจะยาวได้เรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ขี้เกียจตัดต่อ ก็ยาวพอสมควรนะแหละ โอเค เจอกันในเกมนะ โอเค เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า เรามีขนมปังแล้วก็มีโกคาร์บนะ โอเค มาเริ่มกัน อย่างแรกเราก็ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดก่อน สักครู่หนึ่งนะ โอเค รอสักครู่หนึ่ง โอเค มาแล้ว ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอด เสร็จแล้วเราวางโกคาร์บลงไป ก็ไปที่โกคาร์บ มันก็ขึ้นเห็นไหม เอามาสักสองอัน มันยาวได้แค่นี้นะ แล้วเราก็มากินดู โอเค เรามากินดู กินนานชิบหาย เอาไว้กินเล่นๆ แล้วลองกินขนมปังปกติดู อิหยังวะ จบคลิป